ไปครับวันนี้เราก็มาซื้อของนะได้ยังอันนี้คือรับของมาแล้ว
ได้แล้ว
ไปกลับไปเลย
กลับเลย
ดูไป กลับเลยเฮ้ยเดี๋ยว ลูกพี่ไปไหนวะ
ฟังเพลงตาย
ลูกพี่ ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ
โอ้บรรยากาศกำลังดีเพลงกำลังสนุกเลยเนี่ย
โอ้ยของก็ได้แล้วนี่ของได้หมดแล้วก็จะกลับกันแล้วเนี่ยหันมาไม่เห็นลูกพี่
เนี่ยไม่อยากเข้ามาอย่างเงี้ยบรรยากาศก็ดี
โอ้โห
พนักงานก็บริการดีเพลงก็สนุกเลยเนี่ย
เนี่ย โอ้ยวัยรุ่นทำทรงด้วย
สิบมันคงบ่ต้องมางง
ไปเถอะอายเขาแก
โอ้ยกลับไปแล้ว เฮ้ยลูกพี่อันนี้มันทางขึ้นโอ้โห เนี่ยห่วงแต่วัยรุ่นทำทรง
อย่าไปสนอย่าไปเครียด
อย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสน้ำมันน้ำ
เขามองเต็มเลยอย่าลงผิดทาง ไป